ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทักภูชาแนลนะฮะ วันนี้ก็มาบ้านลุงหว่างก็แปลกหูแปลกตาไปนะครับผม แต่ว่าเขาก็อัปเดตกันหมดแล้วแหละ เหลือแต่ผม ผมก็ยังไม่ได้
มางวดนี้ผมมาเจอตู้เย็น
ผมตกใจมากเลยนะครับผม โอ้โห เหลือเชื่อ เหลือเชื่อมากเลย เออ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อฟื้นนะครับ แล้วก็ลุงหว่างนะครับ ก็ป้าคำใสก็ให้มาตามพ่อฟื้นนะครับ ไปไลฟ์สดขายของเนาะนะครับ ที่ร้านกาแฟนะครับ แต่ผมก็ต้องมาผงะเจอตู้เย็น ยี่ห้อหยังอะพ่อฟื้น ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้ออะ มีตัว HAIER.
ถามเจ้าของตู้เย็นนะครับ
ไฮเออร์บอกเขาเรียกอะไร ไฮเออร์
ว่ายี่ห้ออะไร ลุงหว่างยี่ห้ออะไร
ไม่รู้หรอก
อ้าว
เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
มีตู้เย็นยังไง เป็นเจ้าของตู้เย็นยังไง โอ้ ไม่รู้จักยี่ห้อ
ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดแหละ
โอ้
ลุงหว่างไม่นั่นหรอก
เอาแต่ว่าทำไมต้อง
แต่ไม่รู้ยี่ห้อ
นะ เต็นท์นี่น่าแทนน่าที่จะเอาที่นอนมาวางนะลุงหว่าง นอนเต็นท์นี่มันปวดหลังไหม
โอ้
มันก็เรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้น เราก็นอน โอเค นอนแบบไหนก็นอนไปก่อน
อ๋อ โอเคนะครับ
เขาถามนี่ กี่คิวมานี่
เออ กี่คิวนะ
6.3 คิว นี่เด่น อีหยังก็ 6.3 คิว
ต้องถาม
นี่นะครับ
บิ๊กฟุตว่างั้น นี่
วันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์ทั้งสองคนเลยนะครับ พ่อฟื้นแล้วก็ลุงหว่างด้วยนะฮะ เรื่องอะไร เรื่องตู้เย็นนี่แหละนะครับ ตู้เย็นนี่ผู้ใหญ่ใจดี
ไม่ทราบท่านได้แต่ใดมา
ใครนะ ฮะ
ไม่ทราบท่านได้แต่ใดมา
เออ ลุงหว่างนี่ตู้เย็นท่านได้แต่ใดมา
ได้มาจาก FC
FC ชื่ออะไรครับ บอกเอ่ยนามได้ไหม
ได้
แตนตะแตน
คุณป้าสุกัญญา
คุณป้าสุกัญญา อยู่ที่ไหนครับผม
กทม.
กทม. นะฮะ มีโจ๊กด้วยเหรอ ว้าว โจ๊กด้วยนะ แถมโจ๊กมาให้ด้วย ใช่ไหม อันนี้ของ
อันนี้ซื้อ
อ๋อ ซื้อแล้ว ว้าว นะฮะ
ไม่มีแถม
อันนี้ผ่อนหรือว่าจ่ายสดงด
โอ้โห คือเขาจ่ายสดให้
อ๋อ จ่ายสด ว้าว นะครับผม ตันตาน <laughs> วันนี้ก็ลุงหว่างก็จะมี ตู้แช่ของไว้แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้
ก็ถ้าเราซื้อผักหรือว่าซื้ออาหารมาก็เราแช่ไว้ เราจะต้องไม่ออกไปซื้อ
ลุงหว่าง ต่อไปนี้ก็ต้องทำอาหารนะ
ทำแล้ว
ทำแล้ว วันนี้ก็เอามากินเหลือแล้วก็เอามาแช่นะ ไปกินวันต่อไป
ใช่แล้ว แต่ว่าไม่ต้องแช่ให้เกิน 3 วัน
3 วันนะครับ
แล้วก็เอาแค่ 2 คืนก็พอ
2 คืนก็พอใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตอนเย็นจะเมนูอะไร
ตอนเย็นนี้ก็ยังไม่รู้ไม่ทราบ
อ้าว มีตู้เย็นเราก็ต้องออกไปซื้อ โอ้ มีใจแล้ว โอ้ ตอนเย็นคิดเมนูแล้ว
ไม่ต้องซื้อ
เอาตอนที่เราหิวก่อน
ค่ำๆ เพราะว่าแถวนี้กบ
กบ โอ้ แถวนี้มีเยอะเนาะ ใช่ ใช่นะครับ เป็นธรรมชาตินะฮะ
แถวนี้ เราต้องอาศัยธรรมชาติ
ใช่
โอ้ กบตัวเล็กๆ เยอะแล้วนะคืนนี่
ฮะ
เราไปก้านกบเอาสักสามตัวนี่ก็พอกินแล้ว
ใช่ ใช่ ไปไหม
ไม่ต้องไปไกลหรอกนี่ ตามนา
เมื่อคืนนี้ไปเอาปลาก็วิ่งแล่นอยู่ตามถนนนี่
นะฮะ อ่ะ นะครับ
มันแล่นอยู่ตาม
ของตู้เย็นก็ผู้ใหญ่ใจดีก็บอกไว้แล้วเนาะ ของลุงหว่างนะครับ เหลือของพ่อฟื้นนะครับ อ้าว นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เจอของพ่อฟื้นนะ น่าจะอยู่ในบ้านนั่นแหละนะฮะ
บ้านนั่นละ
อ่ะ ยี่ห้อเดียวกันไหม
โอ้ อันนั้นยี่ห้อโตชิบ้า
โตชิบ้านะฮะ อันนี้ถูกกว่า ถูกกว่าหรือแพงกว่า เท่ากัน เท่ากันนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นตู้เย็นยี่ห้อ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อดัง
ยี่ห้อดัง
ในตลาด
โอ้โห ประหยัดไฟไหม
ประหยัดไฟ
ครับผม
ปีหนึ่ง 782
โอ้ นะฮะ
โอ้ แต่ว่า
บาท ว่าได้เนาะ บาท
ครับผม
แต่ว่าของผมนี่เท่าไหร่นะ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง 782 บาทต่อปี
โอ้ เท่ากัน
ครับผม ผมต้อง
เพราะว่ามันเบอร์ 5
เบอร์ 5
เบอร์ 5 นี่เบอร์ 5
อันนี้ก็เบอร์ 5 เหมือนกัน
เบอร์ 5
จากไหนครับผม จากไหนผู้ใหญ่ใจดี
ของหมวดฟื้นเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีจากคุณป้าหน่อย
ป้าหน่อยนะครับ จาก
อเมริกา
กนกวรรณ
อยู่ที่ไหนครับผม
อันนี้ก็ไม่ทราบที่อยู่
ไม่ทราบที่อยู่เนาะ
จากคุณป้าหน่อย กนกวรรณ
ครับผม
ผ่านช่องคุณอนุวัฒน์ 01 ชาแนล
ว้าว ตัดตนานยินดีด้วยนะครับผมนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเอามาให้
อ๋อเหรอ ทีแรกก็
เพราะว่าไม่อยู่
ครับ ทีแรกว่า อ๋อ ผมได้ดูคลิปแล้ว ทีแรกเขาจะเซอร์ไพรส์พ่อฟื้นหรือเปล่า อ่ะ กับลุงหว่างใช่ไหม เจ้าเดียวกันใช่ไหม มา
คนละเจ้า
ใช่ คนละเจ้า แต่ว่าผ่านจากพี่อนุวัฒน์มาใช่ไหม
ไม่ใช่
ทั้งสองเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้ก็มาจากคุณป้าสุกัญญา
มาส่งโดยผ่านใคร
ไม่ได้ผ่านใคร โดยตรง
โดยตรง
บริษัทมาเลย
บริษัท
บริษัทส่งตรงมาเลย
ครับ
โอ้โห โอ้ อยากได้สักเครื่องสักตู้ดิ จะได้ไหมเนาะ
ร้านเขามาส่งเลย
<laughs> นะฮะ
ร้านเขามาส่ง แต่ว่านั่นก็ร้านเขามาส่งเหมือนกัน
ถ้าอยากได้เร็ว เราไปซื้อกันเลย
โอ้ย ไม่มีตังค์เด้ <laughs> ตอนนี้ก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
พูดกับคนไม่มีตังค์
ใช่ มันก็ลำบากเหมือนกัน <laughs> นะครับผม ก็หยอกล้อกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูกันนะครับ นะ มีตู้เย็นแล้ว แล้วข้างในตู้เย็นมีอะไรหรือยังนะครับผม
โอ้ มีเยอะแยะ
อ้าว นะ แล้วเขา มันต้องมีข้างใน มันต้องมีของข้างในนะครับ
มีเรียบร้อย
สมกับที่เขาเอาว่าซื้อให้นะครับผม
เก็บไว้ เขาเอาไว้เมื่อเรามี
มีแล้วจ้ะ
อาหารสด
อาหารสด
ที่จะเก็บไว้นาน
ครับผม
ถึงจะเอามาเก็บไว้ที่ตู้เย็น
ครับผม แต่ว่า
กรณีที่เรากินไม่หมด
กินไม่หมด
วันนี้ โอ้ มีเนื้อเนาะ เนื้อหมูมา 1 กิโล
ครับ
ไม่รู้จัก FC ที่ไหนแหละเอามาให้ เราทำไปสักครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเราจะเก็บไว้แบบไหน ครับผม มันถึงจะไม่เน่า
แล้วก็ต้องหมัก
เราก็ต้องเอาเก็บไว้ในตู้เย็น
ตู้เย็นนะ ผมขออนุญาตเปิดตู้เย็นนะ
จะได้
จะเจออะไรในตู้เย็นนะ
ระวังงูจงอางนะ
ว้าว มีการแช่งูจงอางอีก โอ้โห ลุงหว่างนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยนะ เรามาดูกันนะ FC เปิดทางไหนเนี่ย มันใช้ยังไงนะ มีไขควงด้วย
เพราะว่าเราไม่เคยมี
นี่ เพราะว่าผมไม่เคยมี
พูดเหมือนอีกแล้ว
เอาเปิดยังไงลุงหว่าง เปิดไม่เป็นนะเนี่ย ของใหม่ก็ใช้ไม่เป็น
ต้องให้เจ้าของเขาเปิด
ใช่ ต้องให้เจ้าของเปิดนะลุงหว่าง
เราจะมาละลาบละล้วงเลยไม่ได้
ใช่ ใช่ มา มา ลุงหว่างมาเปิดให้ดูหน่อยว่าข้างในมีอะไรนะครับ ว้าว ห้องน้ำลุงหว่างก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ
อันนี้ก็ถ้าคุณอยากจะรู้
ครับผม
อยากจะรู้ อยากจะดู อยากจะเห็นนะครับ
งูจงอาง
โอ้โห เต็มตู้เย็นเลยนะครับผม ว้าว
เนี่ย อ้าว นับ เอามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง ลุงหว่างไล่ดูสิ
ไล่ไม่ถูกแล้ว
มีไข่ชั้นบน แล้วอะไรเนี่ย
นม นม
นมของน้องตอง
นมและเนื้อ ไข่เนื้อ
อันนี้ นมไข่ น้ำพริกของแม่นกนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
หมูหยอง
หมูยอ อันนี้อะไรเนี่ย
ขนม
ขนมอะไร ไดฟูดุ ไดฟูดุเลย
ไม่รู้อะไรละ ของใส่ของน้องตอง
ของน้องตองเนาะนะครับ
อันส่วนมากก็จะเป็นของน้องตองหมด
ของน้องตองนะฮะ เรามาดูช่องแช่แข็งไว้ แช่แข็ง แข็งอะไรเนี่ย
อันนั้นก็ปลา
ปลาเหรอ อันนี้ โอ้
แล้วก็ปลา
ปลาสดใช่ไหม
สด
สดนะ เอาไปต้มกินนะครับ รอเนี่ย ต้มส้มใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ นะครับ
แล้วแต่เราชอบ
เมนู
ถ้าเราอยากจะแกง เราก็แกงกิน
อันนี้
เพราะว่าถ้าเรามี
โอ้โห เราปลากระป๋องอะไรต่างๆ ว้าว มะเขือเทศนะ โอเค เสร็จสรรพนะครับ แน่นอน สมกับที่ FC นะครับ ซื้อให้นะครับ โอม เขาเรียกว่าอะไรนะ สนับสนุนนะ
ครับผม ก็ต้องขอบคุณป้าสุกัญญา
ครับผม
อันนี้ก็เป็น FC ผู้ใหญ่ใจดี ก็ให้ความรักความเมตตาเนาะ
อ่ะ อวยพรให้หน่อย
ครับ ตอนนี้ก็ขอให้ครอบครัวของป้าสุกัญญานะครับ มีความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ครับผม
ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ
นะครับผม พอผมหิวมาเนี่ย ผมหิวขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมก็เดินมาเปิดตู้เย็นกินนะครับผม <laughs> หยอกหยอกนะ ไม่กินหรอกนะ โอเคนะฮะ นะครับ อย่าลืมผลิตภัณฑ์สินค้ามนต์โอมโฮมซับด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น PT สกรีน PT Coffee PT โกโก้ สีปฐมพันธ์ เบต้าคูแคน เสื้อปักองค์ปู่ปาริจิตนาคราช แล้วก็สบู่ PT ฮันนี่โซฟ แล้วก็ครีมกันแดดนะครับ 098 อะไรต่อลุงหว่าง
ถ้าถามลุงหว่าง
5
6
6 5
5
3
2
2 6 6 นะครับ อ่ะ เอาอีก ทวนอีกครั้ง 098 565 32566 นะครับ สั่งสินค้าในนามช่องทัพภูชาแนล ลุงหว่าง
น้องตองจำปาดงกันด้วยนะครับ
พ่อหมวดฟื้นเด้อนะครับผม ขออนุญาตลงคลิปนะครับผม